ก่อนกดดูคลิปฝากกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ วันนี้ค่ะพาทุกคนมาชม Honda Civic Generation ที่ แปด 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 ของ Honda นะคะ หรือว่า Civic เอฟ ดี นะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นยอดนิยมเพราะว่าทรงเขาสวยคือ หนึ่ง ทรงสวย สอง เอาไปแต่งแล้วก็ดูแบบชิคดูเก๋นะคะ เป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนอกจากตัวนี้ค่ะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด S ปี สองพันหก หรือว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ของเรานะคะ ชื่อเล่นในวงการของเขาก็จะมีอยู่ สอง ชื่อด้วยกันเนาะ จานบินนะ หรือว่า เอฟ ดี นะ ชื่อเล่นตรงนี้นะคะ เอฟ ดี เนี่ยมาจากเลขตัวถังที่มันมีชื่อว่า เอ็ม อาร์ เอช เอฟ ดี นะคะ รุ่นนี้เปิดตัวเมื่อปลายปี สองพันห้า ค่ะ ตัวนี้นะคะ สี่สูบ สิบหก วาล์ว i-VTEC หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะ รุ่นนี้ตอนออกมาใหม่ๆ จะมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย กับ สองพัน นะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมอย่างที่บอกแต่งแล้วสวย แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันสวยจริงๆนะ ชุดแต่งรอบคันเป็นของ Modulo นะคะ มีล้อแม็กมาด้วยนะคะ แล้วก็นี่ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าไฟหลังนะคะ เป็นไฟรมดำมาแล้วเรียบร้อย คันนี้ขอเปิดให้ดูในส่วนของหน้ารถนิดนึง อันนี้เพิ่งมานะ เจ้าของเดิมรักษาดีมาก เป็นรถที่ลูกค้านะคะ เอามาแลกกับตัว Honda ซี อาร์ วี ของมินไปนะ ตัวนี้สวยอะ่ะ อ่า นี่นะคะ โอ้โห นี่ ดูสิ เธอมันงามนะคะ นี่นะคะได้อยู่นะคะเนาะ อืม นะ Honda i-VTEC นะคะ หัวฉีดแบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะ โดยรวมทั่วไปนะคะ คันหน้าแล้วก็ดูสิ แผ่นมีนะคะ สติกเกอร์ยังติดอยู่เลยเดิมๆนะคะ แล้วก็คันนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่าคว่ำไหมนะคะ รถคันนี้เคยคว่ำมาไหมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตแกะด้านข้างให้ลูกค้าดูพร้อมๆกันนะ นี่ชึบ เออนี่นะคะ รอยอาร์คเดิมจากโรงงานทุกจุดค่ะ เห็นไหมสวยนะ ไม่มีคว่ำนะคะ เจ้าของเดิมรักษาดี เปิดเข้ามากลิ่นหอมมากนะคะเนาะด้านในนะคะ เกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดค่ะเนาะ แล้วก็นี่นะพวงมาลัยนะคะ มีแต่งนี่เนาะ Honda สีแดงมานิดนึง นี่นะคะ นี่ สตาร์ทติดเลย กุญแจนะคะ มีอยู่สองดอกด้วยกันนะภายในนะคะ วิทยุนี่เป็นวิทยุที่ลูกค้าติดเพิ่มมาให้แล้วนะคะเนาะ สภาพโดยรวมทั่วไปถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ ดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็โอ้โห เบาะใหม่นะ สะอาดนะคะเนาะ เจ้าของรถคนเดิมรักษารถดีมากๆนะ อย่างที่บอก เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน ชนไหม นี่นะคะ ไม่มีชนนะนะคะ รอยอาร์คเดิมนะ ไม่มีคว่ำนะ อันนี้ดูเรียกดูคว่ำนะ รถไม่มีคว่ำมานะคะ อ่ะ ด้านหลังล่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ อ๋อ มีลำโพงติดมาให้หนึ่งนะคะ เนาะ อ่า นะคะ นะ ตัวนี้ นะ ไฟ ไฟนะคะ เป็นไฟรมดำมาเนาะ ตัวนี้นะคะ พร้อมหาเจ้าของใหม่แล้วค่ะ ที่ราคาแค่เพียง สอ แสนสองหมื่นสามพัน บาท สอง สอง สาม นะคะ ราคาน่ารักน่าคบมากจริงๆเนาะผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาทที่ หกสิบ งวดนะคะ มนุษย์เงินเดือนฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะ รับเงินเดือนผ่านธนาคาร เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไป สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ย้ำผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาท เป็นค่างวดเริ่มต้นนะคะ ยังไม่รวมกับประกันชีวิตเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด <laughs> ลูกค้าอาจจะถูกบังคับทำประกันชีวิตเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ค่างวดอาจมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะ แนะนำสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมิ้นค่ะ แอดไลน์มาที่ at sign K H O N C M ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะคะ หรือว่าโทรหามิ้นค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง ค่ะ